การอโหสิกรรมนี้สำคัญมากไหมคะ
สำคัญนะฮะ สำคัญนะฮะ แม่ชีไม่ยอมอโหสิกรรมใครแม่ชีก็ติดแม่ชี มันแม่ชีใครด่าใครว่าแม่ชีบ่อยๆเนี่ย ถ้าแม่ชีไม่หยุดกับอโหสิกรรม ชีก็ บันทึกตลอดนั่นแหละใช่ไหมล่ะ การอโหสิกรรมคือมันตัดกรรมของตัวเอง กรรมไม่ดีตัดเพราะนั้นหลวงตาอธิษฐานตั้งแต่เจอหลวงพ่อแล้ว ข้าพเจ้าเคยฆ่าเคยด่าเคยตีเคยอะไรไว้ ตั้งแต่อดีตชาตินั้นจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี ชาตินี้ ขออโหสิกรรม ไม่จองเวรจองกรรมกับใครทั้งนั้น อธิษฐานหรือยังละจ๊ะ วันนี้อธิษฐานนะจ๊ะ